หวัดดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งร้านนี้ป๊าดคือขายดีแท้ คนมุงคนมุง มาเบิ่งจ้า
มานี่คือว่ากินข้าวของอยู่ นี่ของไหน นั่นน่ะ
ป๊าดเบิ่งแหน่พู้นน่ะ
หากินแล้วพ่อ ถ้าในระวังมือเลย
คู่ละร้อยคู่ละร้อยจ้าป๊าดลูกค้าหลายหลายหมดแล้วหมดเลย โลกคักพี่น้อง พามาเบิ่งจ้าเป็นหยังคือขายดีแท้ คนล้นเลย คนล้นเลย